เอา two block ลากไซเนาะ
ครับ
ทรงนี้เป็นทรงที่แปลกประหลาดที่สุด ซึ่งมาขอตัดทรง two block ลากไซ แล้วเติ้ลตัดทรงอะไรครับ
Undercut ครับ
undercut เป็นมนุษย์มาจากขอนแก่นหนองสองห้องเนาะ อำเภออะไรนะ เขาเรียก หนองบัวระเหวเนาะ ขอนแก่นอยู่หนองบัวระเหวมันไม่คือหรอกเนาะ ครับขอบคุณครับ นี่ดูนะครับ ช่างอ้อนจะตัดให้ดู ปึ๊บนะ ไอ้หลงมันดีนะนิสัยของไอ้หลงมันเห่า มันเห่าเป็นเว้ย เฮ้ยพอแล้วไม่ต้องเห่ามาก เขารู้แล้วว่าเป็นหมาถ้าเห่าแบบโฮ่โฮ่คือเสือใครเนี่ยเนาะ undercut ใช่ไหม ด้านหลังเอาออกมาไหม
เหนียวออกครับ
ครับ undercut รากไซ
ข้างหน้าก็มีเอาออกเด้อ
ข้างหน้าก็ไม่เอาออกครับนี่คือคำสั่งของผู้ใช้บริการ
ดีอย่างนี้ดีเลยพี่
ครับ
ตายตัวเลยเนี่ยสั่ง
นี่ดูวิธีผมตัดนี่ปึ๊บ under แปลว่าเอาไว้บนตัดข้างๆดูวิธีตัดของช่างอ้อน ใช้เบอร์ 1
เมื่อ5 ปีที่แล้วมีแต่ทรงวินเทจ กำลังนิยม สอนทรงมีอยู่ทรงเดียวเป็นหมื่นเลยนะ
ผมตัดให้ดูหน่อยเลยครับ
เฉพาะทรงเดียวนะ
แต่ทุกวันนี้ไอ้คนกลางคนเขาก็ตัดเด็ก เหมือนกับตำรวจทุกวันนี้เขาก็ส่วนมากไม่อะไรส่วนมากเป็น แต่มันก็ดูดี
ผมทำให้ดูแล้วนะครับนี่ทรงแบบนี้ตัดง่ายแบบช่างอ้อนตัดนี่สบายมากเลย อาจารย์คนไหนอยากจะมาขอถ่ายทำหนังก็เชิญเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเรื่องการแสดง
เขาจะมาถ่ายหนังเลย
ครับ
ถ่ายหนังสั้น
ติดต่อมาทางโทรศัพท์นะครับ
เขาติดต่อ
0887260729 ผมพร้อมที่จะรับงานในราคา 10,000 บาทต่อ1รายต่อ1คนต่อ1หัวครับ การแสดงเป็นการที่ไม่ใช่เรื่องจริง การแสดงคือการที่ไม่ใช่เรื่องจริงแต่เป็นเรื่องแสดงครับ ขอบคุณชาวเน็ตครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยถ้าตัดทรงมือกล้วยเขาก็ทำอย่างนี้ ครับ นี่เห็นไหมครับ ผมทำให้ดูแล้ว คนก็ต้องเข้าใจว่า
เจ็บไหมฮะ
การแบ่งผมเนี่ยก็ทำอย่างนี้ครับดูนะครับ under แปลว่าแบ่งนี้ครับเอาไว้บนปึ๊บตัดล่าง นั่นเห็นไหมครับ ปึ๊บเปิดข้างหลังลากไส้ เป็นแล้วเห็นไหมครับ ช่างอ้อนทำอะไรก็ดีไปหมดแต่คนอื่นทำเหมือนขี้เลยเนาะ ใช่ไหม มึงไม่ต้องพยักหน้าอีกคนอื่นไม่ใช่ว่าบอกใครไม่ใช่อ้างชื่อใคร แต่ผมพูดให้มันตลกเฉยๆเพื่อที่จะให้ดราม่ามันตามมา คนไทยไม่เข้าใจคำว่าดราม่า ดราม่าแปลว่าคำชมเชยที่ดีแล้วก็รูปหล่อช่างหล่อนามสกุลช่างหล่อทำดีพูดดีน่าสมควรปากแกกเนาะ เฮ้ยมึงว่าหล่ออีก ใช่ไหม ยองยองเล่ายองยองเล่าฮาลีกาโตเซมากุเตะฝรั่งบอก same same ช่างมึงตายแน่ใช่ไหม ซามูไรญี่ปุ่นเพลงนี้ ช่างมึงตายแน่วะเนาะ นี่นะครับคือการตัดครับ การตัดจานช่างอ้อนก็พูดไปตลกโปกฮาไปเพื่อที่จะให้ พวกท่านอาจารย์ทั้งหลายช่วยติช่วยเตือนท่านนั้นแหละครับไม่ได้หวังว่าจะไปต่อสู้กับอาจารย์ใหญ่ๆเท่าไหร่หรอก คือจะให้เขาด่าให้เขาติแค่นั้นแหละ
ผมว่ามีคนเชียง
ครับ พอตัดเสร็จแล้ว under แปลว่าอย่างนี้ครับตัดแต่ข้างๆเปิดในเหน็บใน แล้วก็กันเหลี่ยมโค้งดูวิธีการเหลี่ยมของช่างอ้อนนะครับ
ไปแล้วครับ
ครับ
นี่
ขอบคุณครับ
วิธีการเหลี่ยม
เริ่มใหม่ครับพี่
ครับ วิธีการเหลี่ยมทำอย่างนี้ปุ๊บนั่นเป็นแล้ว ปุ๊บกันตรงนี้ขึ้นนิดนึง อย่างนี้ อย่างนี้ เหลี่ยมโค้งสระอา เห็นไหมครับ นี่นะครับวัยรุ่นชอบมากเลยทรงนี้วัยรุ่นอายุ15 ปีขึ้นไปชอบมากเพราะว่า ถ้าเป็นคนแก่ไม่ค่อยชอบเพราะว่าเด็กอายุ15 ปีมักจะชอบเหน็บในสไตล์เกาหลี เขาเรียกสไตล์เกาหลีสไตล์เกาหลี เกาหลีนี่เขาจะบอกว่าหกประกำนำซา หกประกำนำซาคนไทยมีแหดังเดียวไปหว่านปลามาใส่หม้อปลา หกประกำนำซาคนไทยทำไมมีแหดังเดียวไปหว่านปลามาใส่หม้อปลาเลี้ยงลูกไม่ย้ายหน้าเอาหกประกำน้ำซา นี่กำมันสไตล์ไทยนะครับ กำมันสไตล์ไทยครับอันนี้เขาเรียกกำมันสไตล์ไทยท่าเต้นเขาอย่างนี้ครับหกประกำน้ำซาหกประกำน้ำซา ครับ ขอบคุณครับชาวเน็ตครับ ผมถ่ายทำให้ดูแค่นี้แหละครับขอบคุณมากๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนี่คือวิธีการตัด under ไปว่าอย่างนี้ครับตัดง่ายๆสองข้างตัดเหมือนกันทำเหลี่ยมเหมือนกัน ด้านบนเอาไว้ด้านหน้าเอาไว้ ให้ดูชัดๆเลยครับเนี่ย ปึ๊บถ้าทำทรงหมึกกล้วยก็ทำแบบนี้ง่ายๆด้านหลังเอาไว้ลากใส่ ครับเนี่ยให้ดูชัดๆเลยนี่ ปึ๊บ สวัสดีครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับสวัสดีครับ